ผมเก็บข้อมูลการขายปี 2023 และ 2024 แยกเป็น 2 โฟลเดอร์ ในแต่ละโฟลเดอร์มีอยู่ 2 เดือนนะครับ แล้วก็ข้อมูลในแต่ละไฟล์หน้าตาเหมือนกันเป็นแบบนี้ ทีนี้ใน Power Query นะครับ ผมดึงข้อมูลของเดือนมกราปี 2023 ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ข้อมูลเป็น 2023 เดือนมกรา ปกติแล้วการ get data from file นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนข้อมูลในไฟล์ เราต้องเข้าไปใน Power Query Editor แล้วก็ไปแก้ข้อมูลในนั้น แต่ในกรณีนี้นะครับ ที่เราทำเราสามารถแก้ตรงนี้ได้เลย อย่างเช่น ผมจะเปลี่ยนเป็น 2024 เดือนมกรานะครับ แล้วก็ผมกด refresh ตอนนี้ข้อมูลมันเป็นปี 2024 เดือนมกราแล้ว ซึ่งหลักการนี้นะครับ ถ้าใน Query ของเรามีไฟล์หรือว่าอ้างอิงโฟลเดอร์เยอะๆ เราสามารถ list รายการนะครับ เป็น list แบบนี้ได้ แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลบน Worksheet แบบนี้ ก็จะสะดวกกว่าในการเข้าไปเปลี่ยนใน Power Query Editor วิธีทำทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ ผมจะโหลดข้อมูลจากไฟล์เข้ามาใน Power Query นะครับ ดังนั้นผมไปที่ Data แล้วก็ Get Data from File ผมเลือก From Excel Workbook จากนั้นนะครับ ผมเลือกเป็นปี 2023 เดือนมกราตรงนี้นะฮะ ผมเลือกตรงนี้แล้วก็ผมกด Import มันจะมี Pop up ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ไฟล์นี้นะครับมีอยู่ 2 Worksheet ก็คือ Sheet 1 Sheet 2 แล้วก็ในไฟล์มีอยู่ 2 Table ก็คือ Table 1 Table 2 ผมจะเลือกทั้งไฟล์นะครับ กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ Transform Data เราเข้ามาอยู่ในหน้าของ Power Query แล้วนะครับ ข้อมูลมันมีทั้งชีตแล้วก็มี Table อยู่นะฮะ Table ก็คือมี Table 1 แล้วก็ Table 2 ในที่นี้เราจะไม่เอาชีตนะครับ เราจะเลือกแต่ Table ผมเลือกเอาชีตออก เก็บไว้แต่ Table ตรงนี้ กดโอเค ข้อมูลใน Table 1 นะครับ จะเป็นข้อมูลการขาย Apple นะฮะ ของเดือนมกราตัวนี้ ส่วน Table ที่ 2 จะเป็นข้อมูลการขาย Product ที่เป็น Banana เดือนมกราผม remove other column นะครับ เก็บไว้แต่คอลัมน์ data แล้วก็ expand ออกมา กดโอเค ตอนนี้เราได้ข้อมูลที่เราต้องการแล้ว เป็นข้อมูลของปี 2023 เดือนมกราตามตัวอย่าง Table นี้นะฮะ แต่ทีนี้ตัวที่ source ตัวนี้นะครับ mcode มันคือ excel.workbook แล้วก็เป็นไฟล์ content ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ location ข้อมูลตัวนี้นะครับ มันเป็น hard code หมายความว่ามันระบุเจาะจงเลยว่าจะเอา location folder sale data 2023 แล้วก็ชื่อไฟล์เดือนมกราตัวนี้นะฮะ ดังนั้นในกรณีที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะฮะ อย่างเช่น ผมต้องการดึงข้อมูลเป็นปี 2024 ผมก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น 2024 จากนั้นข้อมูลนะฮะ มันก็จะกลายเป็นปี 2024 แบบนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเข้ามาเปลี่ยนข้อมูลใน Power Query Editor ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะสร้างชื่อตัวนี้นะครับ เอาไว้บน Worksheet แล้วเราแก้ไขจาก Worksheet เลย ผม close and load ตัวนี้ออกไปก่อนนะฮะ ทีนี้เราจะมาพิมพ์ข้อมูลเข้าไปนะครับ ผมเตรียมข้อมูลเอาไว้แล้ว ตัวนี้ผม paste ลงไปนะครับ ข้อมูลที่ผมเตรียมไว้ก็คือจะมีชื่อโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์ ทีนี้ตัวนี้นะครับ ชื่อ folder name นะครับ ผมจะตั้งชื่อมันตรงนี้ว่าเป็น folder name ส่วน file name นะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อมันว่าเป็น file name ตอนนี้นะครับสองตัวนี้มันเป็น range ละ อันบนก็คือเป็น folder name อันล่างก็คือเป็น file name ดังนั้นเราสามารถ get data นะครับ from table and range ตรงนี้ได้เลย ผมไปที่ช่อง B1 นะครับ ก็คือชื่อ folder name แล้วก็ผม get data from table range ตรงนี้ ข้อมูลที่ได้นะครับ มันก็จะโชว์เป็นชื่อ folder name ที่เราตั้งไว้ จากนั้นที่ตรงนี้นะครับ เราคลิกขวาแล้วก็ drill down ลงไปเลย ดังนั้นตัวนี้เราก็จะได้ folder name แล้ว ผม duplicate ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นิดหนึ่ง ผมเปลี่ยนเป็น file name จากนั้นนะครับที่ source จาก range name ตัวนี้ที่เราเขียนไว้ว่าเป็น folder name นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น file name ผลที่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์ที่เราตั้งไว้ สเต็ปนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นชื่อไฟล์ ดังนั้นถ้าเราสร้าง new query นะครับ เป็น blank query แล้วก็ผมบอกว่าผมจะเอาชื่อของ folder name นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ and ด้วยชื่อของ file name นะครับ กด tab เพื่อเลือก enter ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ไฟล์ path นะครับ เป็นไฟล์ location ที่เราต้องการแล้ว ผมตั้งชื่อ query นะครับว่า file path ดังนั้นถ้าเราเอาข้อมูลตัวนี้นะครับ จาก query ที่ชื่อ file path ตัวนี้ก้อนนี้ไปแทนค่าในนี้นะครับ ตัวนี้ แทนค่าในนี้ เราก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลที่ชีตได้ ผมมาแก้ตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ path ข้อมูลที่ได้นะครับ ก็จะเป็นเดือนมกราปี 2024 กลับมาตรงนี้นิดหนึ่ง ทีนี้ตรงนี้นะครับคำว่า file path ตรงนี้จริงๆแล้วมันก็คือก้อนนี้ ก็คือ folder name แล้วก็เชื่อมด้วย and นะครับ แล้วก็เป็น file name ดังนั้นเราสามารถเอาก้อนนี้นะครับ ไปแทนค่าตรงนี้ แทนค่า file path ได้ กด Ctrl V ทับไปเลย ผลที่ได้นะครับก็จะเหมือนเดิม แล้วก็ file path ตรงนี้นะครับ เราไม่ใช้ เรา delete ทิ้งได้เลยเพราะฉะนั้นเราได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้ว แล้วก็ผม close and load นะฮะ ตัวนี้ผมโหลดนะครับ คลิกขวาแล้วก็ load to เป็น table นะครับ ใน worksheet นี้ ตัวนี้นะครับ date ผมลืมแก้ ผมกลับเข้าไปใน query นิดนึงนะฮะ แล้วก็ผมจะแก้ date นะครับ วันที่ตรงนี้ผมใส่เป็น type date ไว้ แล้วก็ผมโหลดกลับ ตอนนี้นะครับ มันเป็นวันที่แล้ว ตรงนี้นะฮะ เรามาลองดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนข้อมูลเป็นปี 2023 ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 2023 แล้วก็ผมกด refresh นะครับ ข้อมูลก็จะกลายเป็นเดือนกุมภา 2023 ตามตรงนี้นะฮะ กุมภา 2023 ผมจะเอาเป็นมกราบ้าง ผมใส่เป็น 01 แล้วก็เป็นแจนนะครับ เป็นไฟล์ของเดือนมกรานะฮะ ตัวนี้ ปี 2023 คลิกขวากด refresh ข้อมูลที่ได้นะครับ ก็จะเป็นเดือนมกราปี 2023 การแยก folder name แล้วก็ file name ออกเป็น 2 ส่วนลักษณะนี้นะครับ มันมีประโยชน์ในกรณีที่บางครั้งเราต้องการอ้างอิงชื่อ folder name เพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่เอา file name เราก็จะสามารถทำได้ แต่ในกรณีที่เราไม่ได้ต้องการแยกนะครับ เราอยากได้รวมกันเลยว่าเป็น folder name แล้วก็ file name อยู่ในก้อนเดียวกัน เราก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่างยกตัวอย่างผมทำให้ดูนะครับ ผมจะ insert ตัวนี้ แล้วก็ผม copy ส่วนนี้มานะฮะ แล้วก็ paste เป็น value จากนั้นผม copy ส่วนที่เป็น file name ช่อง B4 ตัวนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็น file path จากนั้นผมไปที่ data แล้วก็ get data from table range ตรงนี้ เข้ามาในหน้าของ Power Query นะครับ ตัว Query ของ File Path ตัวนี้ คลิกขวาแล้วก็ drill down เหมือนเดิม ดังนั้นเราก็จะได้ folder name แล้วก็รวมกับ file name ตรงนี้ด้วย ทีนี้เราก็สามารถเอาก้อนนี้นะครับ เข้าไปแทนค่าในส่วนของ source ตัวนี้ได้ ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ผม duplicate ออกมาก่อน แล้วก็ผมไปที่ source นะครับ จากเดิมที่เราอ้างอิง folder name and file name ตรงนี้ เราเปลี่ยนเป็นอ้างอิงตัวเดียวเลยก็คือ file path ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็ยังออกมาเหมือนเดิม เป็น Apple Banana ของเดือนมกรา